<laughs> พ่อครัวหัวหมุน สวัสดีจ้า สวัสดีตอน จะบ่ายโมงแล้ว ฝนก็ยังไม่หยุดค่ะท่านผู้ชม
ปลาแดกตัวได้ใส่
ในกระปุกใหญ่ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน กลับจากบ้านยายแปรแล้วก็ย่างลงหลี่โต่งเจดำพี่น้องแต่ว่าบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะยายแปรก็เอาปลาให้ก็มาแบ่งเจดำเจต่วนแบ่งกันพี่น้องแล้วก็เบะปลาเจดำนำมาแบ่งหารสามเทปานยายแปรลงปลาเจดำก็มาแบ่งกันหารสามพี่น้องสามเอ้ยน้องว่าบ่เอาบ่เอายังเอาให้ยายแปรก็ได้บอกว่าให้เพิ่นเอาไปกินไว้ขายโลดว่ะเพิ่นเอาให้
สำบายดีพี่น้อง
ว่าสิบ่เอาได้ด่าเฮาอีกเฮาบ่เอาก็ได้ <laughs> อืมเพิ่นเอาให้ก็เอา
ลูกสาวกำลังย่างปลา
พอดีแท็กกะเฮาก็เอามาให้พอดีแท็กคั่วพี่น้องเอาเข้าตู้เย็นน้ำปิ้งกินน้ำพี่น้อง อาหารเที่ยงมื้อนี้กระโตกล่างได้เด้อเฮ้ยกินมื้อเช้าทันล่างพี่น้องอาหารเที่ยงมื้อนี้นี่เด้แบ่งกันก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องเจตวนเจดำเฮากับตัวปิ้งหันละ
ไปไป
เผาปิ้งปลาพี่น้อง
แม่เบิดแล้วนะกินผู้เดียว
ปลาแม่บ้านกินจากก่อนแสบแห้ง
ไก่ได้กินยัง
เผาปิ้งปลาอันนี้เสียเข้าตู้เย็นซ่องฟิตไว้พี่น้องยามอยากปิ้งก็เอามาปิ้งเนาะมักเลยจะมักและพอคั่วหัวป่วนมานี่พี่น้องอันนี้เอาไปถิ่มซะเลยต้มมื้อเช้าในบูดซ้ำกินบ่ได้เสียดายเด้น้ำต้มผักใหม่ก่อนนะอาหารเที่ยงวันนี้ตำบักถั่วฝีมือพอดีแท็กปิ้งปลายายแปรเจดำพี่น้อง <coughs> แซ่บบ่เด้บ่เอาจองขาวๆนั่นตัก
ไม่ใช่ไปกิน
บ่แซ่บก็กินแล้วหมู่เฮ็ดให้กินล่ะหาก็ได้ล้างหน้าพี่น้องเอ้ยจนสิบ่ายโมงหาก็ได้ล้างหน้า
เอาออกมาลอยออกมา ออกมาเอากระตุกนี่ไปละ
เอาไปล้างลูกให้พ่อแกะปลาให้แล้วเอาไว้ใส่ปลาแดกแป้งนัวกระปุกนะเอากระตุกไปล้างก่อนผักสองผ้าอยู่ตู้เย็นนะพ่อมึงอืมเห็นปลาแดกขึ้นน้ำลายแตกใช่ปะนั่นแหละกินผัดกินหลายกินแต่ตำแต่จำแต่แจ่วแล้วกับพิษพยาธิผู้หญิงต้มน้ำยาผัดเน่าสะบูดสะ
แม่น่ะบ่ซื้อมามันเบิด
ปุกหน่อยฮะเด้อย่าใส่หลายล่างกระโตกซื่อๆไปใส่สไลด์หลาย
อันนั้นเรื่องอะไรถึงอันนี้อีก
สกอตนะมันบ่ทันซื้อนี่แหล้วเฮ้ย แม่ก็มีแต่แล่นหาเงินแต่ละมื้อตาตี่ตาลานบ่ได้อยู่ได้เซา อืมอ๋อบักซันว่ะแม่นอีหลีบ่ว่าซั่น
เอาปลาให้มัน
ซันเอ้ย
เอาเงินมาให้มันขึ้นไปซื้อ
อืม โอ้ย เฮ้ยจกผักของผ้าให้แน่เฮ้ยในตู้เย็นนะ มาท่านผู้ชมกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายลำกัน ว่าลายยายห่าง
อิหยังกับใส่เธอ
ผักซองผ้า ห่อปิ้งปลาปิ้งกบเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเท่านั้นแล้วตักและแกงปลาน่ะ
อืม
แกงปลาใส่บักบวบใส่ดอกแค่พี่น้องเอ้ย ใส่หยังอีกเฮ้ย ดอกแค่บักบวบแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดพุ่งหมูหมูเจ้านี่มันอย่าแก่แล้ว
ดอกแค่มักบัว
บักบวบดอกแค่จากต้นสดๆพี่น้องจ้าบักบวบก็จากต้นสดๆเนาะจากเครือ ปลูกเองหว่านเองแถวไร่แถวนาก็ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อได้แลก
ดอกแค่เขานำ
หน่อไม้หัวมันบ่ได้อืดพี่น้องเอ้ย
เขาอยากเอามาให้เขามาเอาเด้อ
ใครอยากมาเอาเด้อประกาศในคลิปนี่แหละ <laughs> ลุงกลมมีบ่เนาะเอ้ย
ต้มกินอยู่เลย เอากิน
เราเขามาติดเดียว
อืมนี่ดีเอาแล้ว หมดแล้วทิพนั่น
เบิดละบ่ เบิดแล้ว
อืม
เอาไปทางลูกพุติ เอาติบข้าวมาติกระจกใส่โอ้ยอย่าปึกแล้วกว่า น่ะ คือยับลงมาแท้ไหนบ่
อืม
ยับขึ้นอีกไหมเฮ้ย
มันขึ้นซะ
ยับขึ้นมาทางเจ้าพี่ ยับขึ้น อืมมันแจ้งนะ
ปิ้งปลาสด สดยังสด
แมวมาหลักกินซะเดินนี่
เอาขึ้นมาจากต้อนจากลี เนาะ ปลาน้องมาลงต้อน
ตรงหลีเจ๊ดำกะ ฉันเห็นในคลิปนี้แล้ว อันนี้อาหารบักสั้นเลยเนาะ
ไม่แหลม
ว่าจะต้มน้ำกินบ่ทันต้ม
แซ่บแซ่บ ปลาใช่ไหมปิ้งบริเรื่องเนาะ
อ่ะโอ้ย
บริเรื่องมึงย้อนมึงแฮกะ
สองขาก็ไปล้างเลยวะ ต้องไปล้างซะก่อน กินได้ มันไม่สกปรกนะ เจ้าใส่ยังไงเลย ปลาเนี่ย
มันใช่ยัง
เอามันสิบ่หนาวบ่
อืม ก็เฮ็ดเบิ่งเอา
ก็แล้วว่าใส่เกลือใส่เป็นนัว
อืมมันอะไรอ่ะ คือมันเลย
เจ็ดแม่มันใส่เสืออันนี้แล้วแค่เส้นมือมากับโต
อืม
มามาท่านผู้ชม หือปิ้งปลา สดๆจาก
ถ้าหมูหมักกินปิ้งปลา
ห้วยจากลี่จากน้องคลองบึง ไหน มาซิมสิ
มัน
ปลาน้อง ปลาน้องจะบอกบริเลี้ยงเนาะ
ขนาดบริษัทอะ
เอ้ยบริเกลือ
บริษัทเป็นนัวเลยยังนัว
เอ่อน้องยายแป้งเห็นเขาเกลือหัวปวกอยู่
ย่ามมันก็มันแล้ว มันแล้ว
กลางเรื่อง
ถ้าเอาฮักเอาคนขืนบ้างไปเลย
มาบอกกินกันนะกูกินเอง อืมนี่ กลางลงท้องกู
โคตรมันเลย
อืม
อืม
อืมแซ่บพี่น้อง นึ่งปลาห่อน สุกได้แล้วจะเท่าบ้านเรา
มันบ่สมบ่
มาเด้อฮัมกินข้าว เออเออดีแท็กกับเมีย กินข้าวเด้อฮัมร้อย ตำบักถั่วปิ้งปลา ว่านนี้สุพรรณพักกันไปสิบเบ็ด
ได้บ่
<laughs> บ่ได้
มันบ่มีปลา
กลับมาแกงกันไก่ พอเฮียกับแม่เจ๊ค่ะหายแล้วครับ เขาลงมาแกง แล้วก็ เห็ดเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้กินงัวตายอีกแล้ว
เรื่องว่าบ่รู้ว่า
อืมมันตายอยู่ไอ้ไปห้ามเขา
สายเพิ่นบ่ได้ฮักนั่นบ่
แบบมันได้ออกมาเลย
อืมลูกน้อยมัน
อืม
ฝนตกอยู่บ่
อืม
น่ะมันแหลกด้วยล่ะ
แบบพอเถาไปอยู่น้ำ
ก็ถือกันนั่นนะ
น้องของแม่นางด้า ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะบ่ทันได้เมียเฮ้ย หางหูอย่างนัก หน้าตาจบดี นะคะกินกับภาษาแล้ว
อืม
ใส่อันกับใส่ อิหยัง
แม่ค้าก็นี่ดีใจแล้วเนาะ
อืมตำมาถั่วพอที่แถกแสบเลยพี่น้อง
มัน
เมื่อจำมันขอกินอีกแล้ว
มันพ่อพ่อเครื่องเนาะ
อืมแกงปลากระแซ่บ อืม แกงปลาดุก แซ่บ เจ้ากับอุ่นเนาะใช้ไผ่กับมี สดหอนๆ
หรืออุ่นตอนมา
อุ่นตอนปิ้งปลาแล้ว
อ้าวทุกกับ จะไปอยู่วะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยผักสองผัก ของคนบ่มักมันก็สิคิว
อืม
แต่ว่าเฮาน่ะมัก
ร้อยเว้นมากพักงาน
ถึงกบปิ้งปลาจักไปแนวไปดอก ข้าวหยาชาทิ้งบ่กิน กินก็เจ็บเจ็บกินบ่ร้ายคือแม่อีก
มาตรวจเราเพิ่งกินลาย นั่งก็บอกกิน
เขาเขา
ก็
ใช่เลยอันนั้นเด้ นี่อัพ <laughs> โอ้ เป็นเจ็บข้างกระต่าย หอมแซ่บ ปิ้งปลาสดๆเนาะ อืม
บ่อยากนอนบ่กิน
กินข้าวบ่อิ่มจ้ำมื้อเช้าน่ะผ้าวน้องแคทโทรตามกับผ้าวไปโลด กินข้าวเฮาบ่อิ่มแล่น
ห่วยบ่ดีแล้ว
แล้วนอนดึกบ่ตื่นสวย
เฮานอนตั้งแต่สองทุ่มพู้น
กินอยู่บ่ยาเช้า
กิน
กินยาไรกับบ่ดีเด้อ มันมันก็บ่ต้องกินหยุดกินซะก่อนเมื่อหลายจุดเนาะ กินได้แผลตาแผลไตจ้ะ
เฮาหาก็สิมากินสองสุก
อืม เฮาก็เอื้อนพี่น้อง
เรื่องนี้บ่เห็นแดด
อืมเฮาบ่เห็นแดด ตกแต่เมื่อวานเนาะตกแต่เมื่อคืนช็อต ตอนเช้า มืดมื้อ บ่ายโมง <coughs> มันหยุดพี่น้องเอ้ย จะฮอดบ่ายแล้วล่ะ หยุดสงักแล้ว แต่ว่ามืด
พายุแล้วก็พายุบัวลอย ลูกไม้อ่ะ
แล้วก็ยังต่อลงอะไร
จำเบียน
คอยอ่านอยู่เจ้า
กาตาซา ป่ะ มาบัวลอย เขาเล่าเต็มๆเลย
อืมว่ามันนี่แซ่บ
พายุหยังถือพายุคือหยัง
มันบอกนี่โต๊ะห้ามตรงมีมัด
เขาพายุ ไปจังหวัดได้เขาก็บอกจังหวัดนั้น
เรื่องมาขาวหรือว่า
อืม
แม่ไปกินปิ้งปลา มัน มันมีกะ ทำขันอะไรออก
อืม
รถไฟ
อืมมาคอยหน่อยมั้ง อะไร กินแล้ว หามากินแล้ว
บ้านโคกบ่มี มีปูมีปลา คือหน้าเฮาน่ะบ่มี
บ่มีต่อกับหน้าเขาเนาะแล้วเฮาสุดอยู่โน่นแล้ว
เพราะว่า
บ่ได้มีหวยมีห้อง บ่ได้ไก่หวยไก่ห้องป้ามาใช่
ปลาก็เอาน้ำขอนเมื่อไหร่ บุรีเมิดผู้ให้ พ้นจะได้มา ส่งปลาน้ำขอน
ไม่มามีมันก็มีหวยมีห้องมีพาย แข่งคนไปกับอีดำไปไปกับอีดำนะไปนายายแปร อีดำอย่าไปเบิ่งปลา
อืม
อืม กูก็สิไปเพิ่นมา ไปแล้วเขาปล่อยปล่อยเป็นถัง
อืม
เขาอยากมันตายเขาจะไหวเฮิงพัน
อืม
เออปล่อยหมด
ปลูกน้องคือเก่า
เออ ตายบ่ทัน กูจงมากินแน่ ข้าวซอยก็สิจับใช่ป่ะ ไปหากลุ่มหมูแดงใช่ป่ะ ใส่หมูแดง
แม่ง มา
กินข้าวมีมือเนี่ยแซ่บพี่น้อง
มากับบ่หน้ามึงมา
อืมกินน้ำเนาะมันบนในห้อง
อิ่มแล้วก็
มีมือเนี่ยแซ่บพี่น้องอาหารแซ่บ มีแกงปลาปิ่งปลาตำบักถั่ว โอ้กินข้าวละคันอยู่ไหหน้า ไก่ตัวใด
บ่ เหมือนกันเข้า
ฮะ
ขังอยู่คุณ
ใช่ ก่อนไม่ลงกินข้าวแม่นบ่
เฮียน
อิ่มเลย
อืม อ้วนอิ่มเลย
พ่อกูจะยกไป
มาเผาด้วย มาถ้วยสวดๆฮะ
มาจะสวย
ถ้วยสวด
เดี๋ยวแม่ก็ถึงกินดอกแม่ ปลาขอปลามีลายเลย ปีกปลาขอ
อืม
หมวกค่อยเลย
หืม
ทุบเพิ่ม
ไป
อือ
พวกคนแล้วขอซื้อ ซื้อให้ยายเขียวเจ้า
โอ้มันบ่เซาะสมบ่นี่ ใช้อย่าง
กับ กับบริษัทเป็นยางทั้งหลุมนะ เศร้าหาพันผู้ เบิ่งให้แม่
สิบแปดผู้ใดสิมาเบิ่งเจ้าฮอดพี่
<laughs> มารถ